เซนโยเซฟชื่อลือไกลหาใครมาเทียม ศึกษาสูงเยี่ยมยืนยง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมนารามหาเทพ ประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชวนนักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้ขอให้นักเรียนทุกคนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ลงสมัครเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ได้ที่บริเวณ ห้องพักครูของทุกระดับชั้น ใต้หอประชุม และศึกษาขั้นตอนการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ได้ที่บริเวณบอร์ดในห้องเรียนของตนเองค่ะ ในวันเลือกตั้งอย่าลืมพกบัตรประจำตัวนักเรียน หรือบัตรประจำตัวประชาชน มาเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ และผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานสภานักเรียนมีดังต่อไปนี้ค่ะ
กลางฟ้าพราวสาดแสงสกาวาไว
กราบเรียนท่านอธิการ คณะเซอร์ สวัสดีค่ะคุณครู เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆทุกคน ดิฉันนางสาวนิชาภาพินทศิริ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ขีดหนึ่ง แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ผู้ลงสมัครเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลขหนึ่ง ในนามของพรรคเฟลิเซนตอสค่ะ นโยบายคือ หนึ่ง จัดให้มีนิทรรศการแสดงผลงานตามแผนการเรียนของนักเรียนในช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยให้นักเรียนในแต่ละแผนการเรียนนั้นได้ร่วมกันตัดสินใจเลือกผลงานและวิธีการนำเสนอผลงานที่จะนำมาจัดแสดง โดยดำเนินการจัดกิจกรรมในความดูแลของคุณครูที่ปรึกษาค่ะ สอง จัดโครงการ Junior Empath เป็นการประกวดการแสดงนิทานของนักเรียนชั้นประถมศึกษา โดยจัดให้มีการส่งผลงานในรูปแบบของคลิปวิดีโอเพื่อไม่ให้รบกวนชั่วโมงเรียน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถที่จะใช้นิทานที่มีผู้ประพันธ์ไว้แล้ว หรือเขียนนิทานขึ้นใหม่ก็ได้ และจะแสดงนิทานโดยใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ สาม จัดให้มีบัญชีของโรงเรียนในสื่อโซเชียลที่มีผู้ใช้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่มีความสนใจได้เข้าร่วมโครงการ เป็นผู้ออกแบบวิธีการนำเสนอเนื้อหาต่างๆ เช่น ประกาศรับสมัครตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เรื่องแจ้งให้ทราบ เป็นต้นค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงาน และให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรู้เท่าทันสื่อ สี่ จัดทำ Google Form ให้นักเรียนได้ร่วมกันแบ่งปันปัญหาที่พบในโรงเรียน รวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆ โดยในแต่ละสัปดาห์จะเปิดรับคำตอบเป็นเวลาหนึ่งวัน จากนั้นในสัปดาห์ถัดไปจะจัดลำดับ เจ็ด ประเด็นที่มีผู้นำเสนอมากที่สุด ลงใน Google Form อีกครั้ง และให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมกันเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา หรือวิธีการดำเนินการ เพื่อให้ข้อเสนอแนะนั้นๆ ได้เกิดขึ้นค่ะ โดยจะมีการนำแนวทางต่างๆ ไปเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ภายหลังค่ะ และ ห้า จัดให้มีตู้แบ่งปันผ้าอนามัยฉุกเฉิน โดยจะมีการติดตั้งตู้บรรจุผ้าอนามัย ไว้ที่บริเวณห้องน้ำของชั้นประถมศึกษาตอนปลาย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ โดยมีระเบียบในการใช้บริการ คือ หากได้หยิบผ้าอนามัยไปใช้แล้ว เมื่อตนเองนำผ้าอนามัยมา ให้นำมาใส่คืนที่ตู้ เพื่อเป็นการทดแทนที่ใช้ไปค่ะ โดยไม่จำกัดเครื่องหมายการค้าหรือขนาด เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีจิตสาธารณะของนักเรียน และการมีวินัยในตนเองของนักเรียนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กระเดืองฟ้าไกลเฉิดชัยของสตรี ซีซีซีคอนเวนต์เด่นเหมือน
กราบเรียนท่านอธิการ คณะเซอร์ สวัสดีค่ะคุณครู พี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆทุกคน ดิฉันนางสาวอธิชา เฉิดพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ ผู้ลงสมัครเลือกตั้งประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษาปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลขสอง ในนามของพรรคประชาธิปไตย I Love You ค่ะ นโยบายของพรรคคือ หนึ่ง การให้เสียงของทุกคนมีค่า โดยการให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น หรือสิ่งที่ต้องการในเรื่องต่างๆ อาทิเช่น ต้องการให้สหกรณ์มีการจำหน่าย เอ ที เค หรือต้องการให้ร้านค้ามีการจำหน่ายผลไม้เป็นต้น โดยกิจกรรมจะจัดผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google Form หรือกล่องแสดงความคิดเห็นค่ะ สอง เสริมสร้างความสามัคคีและสานสัมพันธ์พี่น้องในโรงเรียน โดยผ่านทางกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสันทนาการ หรือกิจกรรมการปรึกษาด้านการเรียนเป็นต้น เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ผ่อนคลายและยังได้สนุกสนานไปด้วยค่ะ สี่ ทางพรรคของเราให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพที่ดีของนักเรียน และให้นักเรียนมีความรอบรู้ โดยทางเราจะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของนักเรียน เช่น คุณภาพของอากาศ ระดับของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นต้น เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักและดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นค่ะ ห้า ทางพรรคของเราจะมีการทำพอดแคสต์หรือที่เรียกกันว่าวิทยุยามเช้า เพื่อเป็นการสนับสนุนความสามารถเฉพาะด้าน อาทิ ด้านการพูด โดยให้นักเรียนที่มีความสนใจในด้านนี้มาร่วมกันอ่านข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มาร่วมแชร์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนในโรงเรียนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบเรียนท่านอธิการ คณะเซอร์ สวัสดีคุณครู เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาววาสุการศิโรดม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสาม แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ผู้ลงสมัครเลือกตั้งประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลขสาม ในนามของพรรค Iridescent ค่ะ นโยบายคือ หนึ่ง สนับสนุนการมีส่วนร่วม โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ผ่านช่องทางออนไลน์ I Do Your Dream เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ สอง ใส่ใจสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน โดยมีการเพิ่มร้านขายอาหารสุขภาพในราคาที่เหมาะสม รวมไปถึงทางด้านสุขอนามัย มีการตรวจเช็คคุณภาพของห้องน้ำ รวมไปถึงของใช้ภายใน อาทิเช่น กระดาษชำระ สบู่ล้างมือ และถุงใส่ผ้าอนามัยเป็นต้นค่ะ และมีการจัดตั้งตู้จำหน่ายผ้าอนามัยขนาดเล็ก ในกรณีฉุกเฉินค่ะ สาม สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ที่ต้องการสถานที่สำหรับทำงานและทบทวนบทเรียน ทางเราจะจัดตั้ง Co-working Space และจะเปิดให้บริการในทุกช่วงเวลาพักค่ะ สี่ ส่งเสริมการฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในด้านภัยที่อาจเกิดจากการก่อการร้ายในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น การก่ออาชญากรรม และการก่อวินาศกรรม เป็นต้นค่ะ และ ห้า จัดกิจกรรมส่งมอบรอยยิ้ม Delivery บริการจัดจำหน่ายและจัดส่งการ์ดจดหมายที่เต็มไปด้วยข้อความแห่งความรัก ที่ผู้เขียนต้องการส่งมอบให้กับผู้รับ และรายได้ที่ได้จากการจัดจำหน่าย จะนำไปส่งมอบให้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสค่ะ ขอบพระคุณค่ะ